อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับต๊ะรถเครื่องเก่าครับ ช่องรถเครื่องเก่าๆยุค 90 นะครับ ก็มีมาให้ชมกันต่อเนื่องนะครับ วันนี้ พามาชม ซูซูกิ อากีร่า นะครับ แต่งสวยงามนะครับ ทำสีใหม่ สติกเกอร์ใหม่ ใส่ท่อสูตรเสียงใสนะครับ ล้อใหม่ ยางใหม่ เครื่องนิ่มๆนะครับ ล้อขอบอลู บ้านไซเจแปน DID เจแปน สีสันสวยงามครับคันนี้ อากีร่า มีเล่มอย่างเดียวนะครับ มีเล่มอย่างเดียว หน้าปัดเรือนไม้มีพร้อมนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เครื่อง ทำให้แล้ว เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ มือต้องดึงโช้คด้วยนะฮะ เสียงจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ ไฟหน้าออกนะครับ ไฟเลี้ยวออก แบตมันไม่มีนะครับ ก็ ทำให้การกระพริบ ไม่กระพริบนั่นเองนะครับ แต่ออกนะครับ เครื่องถือว่าดีเลยนะครับ อากีร่าสวยงามเลยครับคันนี้ 6,500 บาทครับ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ รถอยู่เชียงราย สนใจติดต่อมาเลยนะครับ ตามเบอร์โทรเลย ซูซูกิ อากีร่า มีเล่มเขียวอย่างเดียวนะครับ ส่งได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ 6,500 บาทนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนั้นก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับกับอากีร่า สวัสดีครับ